นี่ค่ะทุกคน สองหน่วย ก็เลยสิเป็นมือแม่นาคเนาะ มือหนาวบ่ได้นะคะนี่ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ สู่เพจสีนุ่นสาวภูไทนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาเก็บมะสีดานะคะ อยู่ที่หลังเฮือน อยู่ที่คำตากล้านะคะ ทุกคน วันนี้พอดีว่ามีโอกาสได้กลับมาคำตากล้า พอดีว่าจะมาเก็บนี่เลย แต่เก่าอ่ะ ตรงนี้จะเป็นคอกไก่แม่นบ่ แต่ว่าตอนนี้น้องไก่เฮาย้ายไปโคกหนองนาแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าน้องแบบว่าสมบูรณ์ขึ้น เพราะแต่เก่าจะเป็นไก่กิน <laughs> นี่เราบ่ค่อยได้กินนะคะทุกคน นี่เบิ่งหน่วยใกล้ๆ นี่ค่ะ อีพ่อเอามาอันมัดไว้นะคะคุณผู้ชม อู้ เนียนมากเลย เดี๋ยวเราจะเอาหน่วยนี้ก่อนเลย
ว้าว
นี่ค่ะทุกคน สองหน่วย สวยงามบ่ โอ้ มดนี่ แซ่บแต่อีหล่ากินหลายสุดแล้วค่ะ อีพ่อเก็บไปให้คุณยายอยู่ที่วารินพร้อมนะคะ นี่ เดี๋ยวมาเก็บฝั่งทางพี้ค่ะ นะคะ นี่อีกหน่วย หน่วยหนึ่ง ตัวน้องใส่ละหน่วยนี้ นี่นะคะ แล้วก็หน่วยนี้ นี่ค่ะทุกคน เบิ่ง มีแมง มดแมงนะคะ ปลอดสารพิษแน่นอน ได้ละสี่หน่วยนะคะ เดี๋ยวเราเบิ่งอีก มันจะมีอีกอยู่ นี่ค่ะทุกคน อีกหน่วยหนึ่ง นี่เรียบร้อยนะคะ ผู้ใดอยากกินบ่ นี่ค่ะ อีหล่าขายหน่วยละ 50 บาท <laughs> ล้อเล่นนะ มีตอนนี้ได้ทั้งหมดห้าหน่วยนะคะทุกคน นี่ห้าหน่วยแล้วนะคะ น่าจะหมดส่ำนี้แหละ โอ้ ตรงนี้ดกขนาด เดี๋ยวถ้าจักหน่อย เดี๋ยวให้พ่อมามัดไว้ โอ้ หน่วยนี้ได้ยังเนาะ เดี๋ยวเอาหน่วยนี้ก่อน หน่วยน้อยอยู่ แต่ว่าน้องน่าจะนั่นแหละ เพราะว่าสีเขียวแบบนี้น่าจะกินได้ละ นี่บางหน่วยก็งาม บางหน่วยก็บ่งามแน่นะคะทุกคน นี่ได้ละหกหน่วยนะคะ แป๊บเดียว เพราะอีหล่ามักกินมะสีดานะคะ หมดละต้นนี้นะคะ ต้นนั้นก็น่าจะหมดละค่ะทุกคน นี่ต้นมะสีดาก็จะมีอยู่สองต้นนะคะ เป็นดกขนาดค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะไปเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่ แล้วก็เก็บมะนาวนะคะ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศกันค่ะ แต่อันนี้ก็ต้องระวังมด เพราะมีมดนะคะทุกคน เบิ่งนี่ จะเป็นจั่งซี้ ผู้ใดเคยกินบ่ มันก็จะส้มๆ นะคะ เป็นยาเนาะ เขาว่า แต่ว่ากินหลายก็บ่ดี อีหล่าเคยโซนนี้ปั่นกินพร้อมนะคะ แต่กินจ้ำแจ่วก็แซ่บคือกัน เดี๋ยวอีหล่าจะขอตัวเก็บก่อน เออ ใส่ได้อยู่นะคะ คุณยายบอกว่าถ้าหน่วยใดสุกนี่จะเป็นยา อันนี้ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นหน่วยสุกค่ะ นี่ แต่ว่ามดหลายอะ ต้องระวัง มันจะมีถึกมดแดงกัด เป็นลูก อีหล่าขอตัวไปเก็บกันเด้อ ค่ะทุกคน วันนี้อีหล่าจะเก็บมะนาวนะคะ มะนาว นี่นี่นี่ ทุกคนเห็นหน่วยนี้ เริ่มเลย โอ๊ย <laughs> ตกละ ขายขำอีกแล้ว ก็เลยสิเป็นมือเป็นหนักเนาะ มือหนาวบ่ได้นะคะนี่ โอ๊ย นี่เด้นะคะทุกคน นี่นะคะ มะนาวกะอยู่โคกกะมี อยู่หลังเฮือนอยู่คำตากล้ากะมีนะคะทุกคน หน่วยใสๆ เฮาก็จะเลือกเก็บได้เลยนะคะ แต่ว่านี่เต็มต้นเลย หรือว่าถ้าเกิดอีหล่า เฮือนอีหล่าคือบ่ได้ซื้อมะนาวอยู่ตลาดเลยนะคะทุกคนเนาะ เอ้า เดี๋ยวอีหล่าจะขอตัวเดี๋ยวไปเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่อีก แล้วก็เก็บมะนาวอีกนะคะ จังใดเดี๋ยวคลิปนี้อีหล่าขอตัวเด้อ จังใดก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อ